หนึ่งจักรวาลสยบดราม่าลบคลิปและภาพไม่เหมาะสม พาครอบครัวเดินสายทำบุญ
หนึ่งที่จะยังไงก็ไม่รู้ค่ะคุณหนึ่งจักรวาลเมื่อวานสังคมก็อุ้ย้
เออ โอ
เสียงแตกเซ็งแซ่กันไปหมดนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าไม่เหมาะสมในการแสดงความรักกับลูกสาวโดยการจับโดยการล้วงหรือว่าหอมแก้มแล้วน้องเขาโตแล้วนะคะวันนี้สยบดราม่าด้วยการไปทำบุญซะเลยค่ะคุณหนึ่งจักรวาลในฐานะที่เป็นคนดังคนหนึ่งแหละเป็นนักดนตรีเป็นโปรดิวเซอร์เป็นผู้กำกับนะคะแล้วก็แสดงคลิปหยอกล้อหมั่นเขี้ยวกับลูกสาวกันไปแล้วมีข้อความเยอะเลยเข้ามาอินสตาแกรมนะคะพูดถึงความไม่เหมาะสมสุดท้ายเคลื่อนไหวแล้วค่ะแต่เคลื่อนไหวด้วยการเข้าวัดทำบุญไปทั้งภรรยาลูกสาวเลยที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารและโพสต์ข้อความเป็นรูปอิโมจิไม่มีดราม่าอะไรแล้วแหละก็พูดว่าแฮชแท็กวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารแค่นั้นนะคะส่วนใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้แหละทำบุญอย่างเดียวนะคะมีคนให้กำลังใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องก็เริ่มจะเงียบๆไปแล้วให้กำลังใจว่าผมและคุณพ่อเป็นกำลังใจให้นะครับพี่หนึ่งบางคนก็บอกว่าการเลี้ยงลูกมีแนวทางที่ต่างกันล้วนมาแต่ความรัก
ครับ อา อืม อืมครับ เออ อืม โอ้ครับ อ๋อ อื มครับ
ค่อยๆปรับค่อยๆให้กำลังใจบางคนก็อนุโมทนาส่งกันไปเลยค่ะว่าทำบุญแล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆค่ะแต่คนที่ยังไม่ได้อนุโมทนาและไม่ได้ให้กำลังใจคือตำรวจค่ะคุณสุวิทย์
เออ เออครับ
ตอนนี้ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในเรื่องที่มีข้อครหาเนี่ยว่าเขาแสดงความรักต่อลูกถูกหรือผิดอย่างไรตำรวจเองบอกว่าอาจจะเรียกคุณหนึ่งเข้ามาให้ปากคำหน่อยค่ะ
อื ม เออครับ เออ
ประเด็นที่จะมีการตรวจสอบเกี่ยวกับพฤติกรรมของพ่อที่แสดงความรักต่อลูกนะคะโดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะในฐานะที่ท่านเห็นกระแสข่าวนี้ท่านก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกอยากจะให้สังคมทราบนะคะว่าต่อจากนี้ผมก็
อืม ครับ เออครับ อืมครับ
จะเรียกมาพูดคุยหน่อยว่ามีเจตนาหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีเจตนาก็ว่ากันไปถ้ามีเจตนาก็อาจจะต้อง
เออ เออครับ
สอบสวนกันต่อค่ะอาจจะต้องขอสอบปากคำนิดนึงว่าอย่างนั้นนะพิจารณาตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืมครับ อ้าวเป็นอุทาหรณ์นะครับเรื่องของการกระทำของพ่อ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง